สวัสดีครับ วันนี้มีข่าวดี ในการลงทะเบียนคนละครึ่งรอบ 2 นะครับ พร้อมวิธี ใช้เงินผ่านเป๋าตังเช็คขั้นตอนที่นี่ได้เลยนะครับ ก็ขอบคุณหนังสือพิมพ์กรุงเทพธุรกิจออนไลน์นะครับ เปิดวิธีลงทะเบียนคนละครึ่งรอบ 2 ในวันที่ 11 พฤศจิกายน 63 พร้อมวิธีใช้เงินคนละครึ่งผ่านแอปพลิเคชันเป๋าตังแบบง่ายๆทำเองได้นะครับ ข่าวดีสำหรับผู้ที่ลงทะเบียนโครงการคนละครึ่งไม่ทันนะครับ ในวันที่ 11 พฤศจิกายนนี้นะครับ ระบบ www คนละครึ่ง .com นะครับ จะเปิดให้ประชาชนที่สนใจลงทะเบียนคนละครึ่งรอบ 2 หลังจากที่มีผู้ไม่ใช้สิทธิ์ ในโครงการคนละครึ่งภายในกำหนด 14 วันนะครับ โดยการลงทะเบียนคนละครึ่งรอบ 2 นี้จะ มีสิทธิ์ทั้งสิ้นนะครับ อีก 2.3 ล้านสิทธิ์นะครับ ซึ่งเป็นโครงการที่ดีมากๆเลยนะครับหนังสือพิมพ์กรุงเทพธุรกิจออนไลน์นะครับ จึงรวบรวมขั้นตอนการลงทะเบียนสำหรับผู้ที่ ต้องการร่วมมาตรการคนละครึ่งที่สามารถจะทำ ครับ เนี่ยครับวิธีลงทะเบียนคนละครึ่งรอบ 2 นะครับ ขั้นตอนที่ 1 ก็เข้าไปที่ www นะครับ คนละครึ่ง .com นะครับ เพื่อลงทะเบียนเข้าร่วมโครงการ 2 กดปุ่มสีแดงที่ระบุว่าลงทะเบียน รับสิทธิ์สำหรับประชาชน ขั้นตอนที่ 3 ก็อ่านรายละเอียดข้อตกลงและความยินยอมก่อนเข้าร่วมโครงการ หากต้องการเข้าร่วมโครงการคนละครึ่ง กดตกลงยินยอมนะครับ กดไปเลยครับ 4. กรอกข้อมูลส่วนตัวเพื่อยืนยันลงทะเบียนเข้าร่วมโครงการคนละครึ่งนะครับ ก็มีชื่อนามสกุลเลขบัตรประชาชนครับ รหัสหลังบัตรประชาชนนะครับ วันเดือนปีเกิดแล้วก็เบอร์โทรศัพท์นะครับ ข้อ5นะครับก็กรอกรหัส OTP นะครับที่จะส่งเข้ามายังเบอร์มือถือของผู้ที่ลงทะเบียนนะครับ ขั้นตอนที่ 6 ก็เมื่อระบบได้รับข้อมูลแล้วนะครับ ให้ผู้ลงทะเบียนนะครับ รอรับผลผ่าน SMS นะครับที่แจ้งมาทางโทรศัพท์ตึ้งนะครับ สำหรับเงื่อนไขการลงทะเบียนสำหรับประชาชนนะครับ 1 มีบัตรประจำตัวประชาชน และเป็นบุคคลสัญชาติไทยนะครับ ข้อ 2 อายุตั้งแต่ 18 ปีบริบูรณ์ขึ้นไปณวันที่ลงทะเบียนนะครับ ข้อ 3 ไม่เป็นผู้ที่ได้รับสิทธิ์ของโครงการสวัสดิการแห่งรัฐอย่างอื่นนะครับ ข้อ 4 นะครับ จนกว่าสิทธิ์นี้จะหมดนะครับ 2.3 ล้านคนนะครับ ผู้ที่ได้รับ สำหรับผู้ที่รับบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะครับ สามารถตรวจสอบมาตรการสนับสนุนเพิ่มเติมจากภาครัฐได้ที่นะครับ www.cgd.go.th นะครับ ซึ่งผู้ที่รับสิทธิ์และใช้สิทธิ์ในโครงการคนละครึ่งแล้วจะไม่รับสิทธิ์มาตรการช็อปดีมีคืนนะครับ หลังจากที่ผู้ที่ลงทะเบียนได้รับผลการลงทะเบียนผ่านแล้ว จะต้องดาวน์โหลดแอปพลิเคชันเป๋าตังนะครับ ไว้สำหรับรับเงิน 3,000 บาทจากโครงการคนละครึ่ง ภายใต้กติกาคือประชาชนจ่ายคนละครึ่งกับรัฐ ใช้เท่าไหร่รัฐ ใช้จ่ายในจำนวนที่เท่ากันนะครับ โดยไม่เกิน วันละ 150 บาทเท่านั้นนะครับ ต่อวันนะครับ วิธีการ ติดตั้งแอปพลิเคชันเป๋าตังนะครับ 1 ก็เข้าไปดาวน์โหลดแอปพลิเคชันได้ที่ Play Store หรือ App Store นะครับของโทรศัพท์นะครับ ส่วนมากก็จะรู้นะข้อ2นะครับค้นหาแอปพลิเคชันโดยพิมพ์คำว่าเป๋าตัง และดาวน์โหลดติดตั้งลงในโทรศัพท์มือถือนะครับ 3 เปิดแอปพลิเคชันเป๋าตังที่ติดตั้งแล้วขึ้นมา จะพบว่าแอปต้องการยืนยันตัวตนผู้ใช้งานของคุณผ่านรหัส OTP นะครับ ซึ่งก็ต้องให้กรอกเบอร์โทรศัพท์มือถือของผู้ใช้งานลงไปนะครับ เพื่อรอรับรหัส OTP นะครับ ซึ่งจะส่งมาทาง SMS นะครับ หลังจากนั้นนะครับ ระบบจะทำการส่งรหัส OTP นะครับ มาทางข้อความ SMS บนโทรศัพท์มือถือของเรานะครับ พอได้มาแล้วก็ให้คุณ กรอกรหัสนั้นลงไปในแอปเลยนะครับ ข้อต่อมาก็ระบบจะขอพินหรือรหัส 6 หลัก ผู้ใช้จะต้องตั้งรหัสรักษาความปลอดภัย 6 หลักนี้ นะครับ เพื่อเข้าไปใช้งานแอปเป๋าตังทุกครั้งนะครับ ดังนั้นผู้ใช้จึงต้อง จำรหัส 6 หลักนี้ไว้ให้ดีนะครับ เพื่อ ใช้ในการเข้าสู่แอปพลิเคชันทุกครั้งนะครับ โดยการลงทะเบียนนะครับจะเริ่มตั้งแต่วันพรุ่งนี้นะครับที่ 11 พฤศจิกายน 63 ตั้งแต่เวลา 06:00 ถึง 23:00 นะครับ ก็ขอแนะนำนะครับโครงการดีๆโครงการนี้ของรัฐซึ่งเป็นโครงการที่ดีมากนะครับ เป็นการกระตุ้น การใช้จ่ายนะครับ แล้วก็ช่วยเหลือประชาชนจริงๆนะครับ ครับก็ขอขอบคุณข่าวสารนี้จากหนังสือพิมพ์กรุงเทพธุรกิจออนไลน์นะครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ